พระคาถาสัพพาสี เวลาลงท้ายให้เปลี่ยนเป็นพระนามะห้ายะเสีย จะเสกเป่า แก้ขัดตามร่างกายได้อีกมีวิธีลับคือให้เอาไม้สักมาท่อนหนึ่งยาวสักศอกเศษขนาดโตพอกำได้ ให้เขียนชื่อผู้ป่วยลงในท่อนไม้นั้นเวลาเขียนให้ว่าสูตรเรียกนามดังนี้ นามานัง สะมาโซ ยุตตะโก ยุตตะทะแห่งนามทั้งหลาย พระอาจาริยะหมายถึง ให้เรียกชื่อ ว่าตรงนี้ให้ใส่ชื่อเข้า เอหิ นามะทิเนท่าเน เลวงชื่อนั้นเสียว่า นามะวิกรึงคะเร เมื่อถึงตอนที่เอ่ยชื่อเข้าถ้าเป็นชายก็ว่านายหรืออาย ถ้าเป็นหญิงก็ว่านางหรืออีแล้วเขียนชื่อนั้นใส่ลงไปเสร็จแล้วให้วงรอบชื่อนั้นเสีย แล้วให้เสกด้วยอาการ32เสีย3จบดังนี้ เกสาโลมานุคาทันตาตะโจมังสัง นะหารูอัตถิ อัตถิยินชังวักกังหะทะยัง ยะกะนังกิโลมะกังปิหะกังปุพพาสังอันตังอันตะคูนัง อุทาริยัง กะริสัง มัทธะสุงคัง เสมหังปุพภูโลหิตังเสโทเมโทอัตสูวะซาเคโลสังคานิกา ละสิกามุตตัง มัตตะเก มัตถุลง คนตีติ ทวาสติงสาการัง จึงเอามีดมาเล่มหนึ่ง จะเป็นมีดโตหรือมีดเน็บอะไรก็ได้คะเนว่าพอจะทากไม้นั้นได้ ให้คนเจ็บนั่งบนกระดานแผ่นเดียวกันกับผู้กระทำให้โดยหันหน้าเข้าสู่ผู้กระทำ เสกมีดนั้นด้วยพระคาถาสัพพาสี เริ่มแต่สัพพาสีจนถึงอานัตเขตตัมหิ จากนั้นก็ลงมือซับ คาถาซับนั้นให้ว่า สัพพันธะสัพพทาสัพพะปานินังสัพพะโสปินิวาเรติปริตตันตัมพนามะหายะ ถึงตอนซับก็ให้ซับตอนลงท้าย ให้มีดทากลงไปพร้อมกับเป่าลงไปที่ท่อนไม้นั้นซับไปสัก3 ครั้งพยายามเพ่งเล็งให้จิตเป็นบริสุทธิ์ มองให้เหมือนดังว่าสมมุติ ให้ท่อนไม้นั้นเป็นอวัยวะตรงที่เจ็บป่วยของผู้ที่เรากระทำให้พ้นความขัดยอกเจ็บป่วยจะหายไปสิ้น อาจารย์ได้ทำกันมามากแล้วส่วนไม้กับมีดนั้นให้เก็บไว้สัก2 ถึง 3 วัน จึงคอยนำไปใช้อย่างอื่นแต่ทางที่ดีควรจัดหามีดพิเศษไว้หนึ่งเล่มเพื่อใช้ในการนี้ให้เปลี่ยนคำว่า ทิพะมันตาเป็นทิพะมุนตา แค่นี้ก็เคล็ดอีกอันหนึ่งพระโบราณอาจารย์กล่าวไว้